สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับ ก็ มา พบกันกับพี่เซียงหลีเหยาอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากพี่เข้ามาใหม่นะ เข้ามาใหม่ให้เป็นที่จับจองกัน น่าจะจับจองกันได้ทุกคนนะ ถ้าคนเล่นมาตลอดนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มารีวิวครับว่าระหว่าง
実験開始。
อาวุธประจำตัวเลเวล 60 นะ กับ อาวุธ ถาวรนะครับเลเวล 60 เท่ากัน damage ต่างกันเยอะมากแค่ไหนนะครับ โอเค มาเริ่มจากเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เริ่มจากอาวุธตู้ถาวรก่อนเลยนะครับ อาวุธตู้ถาวรเนี่ยบวก ATK ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็บวกRe Energy นะครับ แล้วก็บวก Damage Basic Attack Bonus นะ 10% นะครับ โอเคมาดูกันว่าจะดีไหม เทียบกับอันเนี้ยบวก crit rate ครับ crit rate กับ Attack แล้วก็บวก Resonance Revolution Damage นะ โอเค น่าจะต่างกันอยู่แล้วล่ะ มาลองกับตัวไหนดีวะ มาลองกับ พี่เสือแล้วกันครับ มาลองกับพี่เสือนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองตีดูก่อน damage เท่าไหร่ไม่รู้ โอเค มาถึงใส่ไอโคเลยครับ ใส่ไอโค ulti อยู่เท่าไหร่มาดู
これが僕の真理だ。
20,000ครับ
効率よくいこう。
แล้วก็ตอนตีอยู่ประมาณหมื่นนะ ติดคีก็ประมาณหมื่นระเบิดเกรดเท่าไหร่ 3,800ครับ ระเบิดเกรด อยู่ประมาณนี้ไม่เกินหมื่นนะ ประมาณหลักพันครับ เยอะสุดหมื่นครับ เดี๋ยวลอง ulti ทีนึง ระเบิดเกรดได้3,000ครับ <coughs>
効率よく。
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะ
条件は揃った。
เดี๋ยวขอวนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอวน ulti อีกรอบหนึ่ง ตีปกติก็ประมาณ1,000 2,000นะครับ หลักร้อยพันสองพัน
条件は
ต้องรอแป๊บหนึ่งไอตัวนี้มันผมไม่ได้อัพ Energy Regen มาเยอะเท่าไหร่
効率よくいこう。
โอเคมา ขออีกรอบหนึ่ง นะ
僕が全て解き明かす。
ulti ดูครับ เท่าไหร่50,000ครับ
見えた。
โอเค ตอนไม่คี20,000นะครับ ตอนคี50,000ตอนระเบิดเกต9,000ครับ โอเค ก็ถือว่า โอเคละ50,000เท่าไหร่วะ58,000ครับ ประมาณ ตอนไม่คี20,000นะครับ มาดูกันว่า
実験開始。
อาวุธนี้ต่างกันเยอะไหม เลเวลเท่ากันนะครับ ตัวละครผมก็ยังอัพไม่สุดนะครับ
実験開始。
ตอนนี้เนี่ย skill ก็ประมาณกลางๆกลางๆนะ ทรัพยากรยังไม่พอ โอเค ลุยกัน เสือตัวเดิมครับ เสือตัวเดิมนะ
同一。
buff ก่อน buff ulti ก่อน แล้วก็กดไป
脳をかける星々。
เท่าไหร่ อันนี้ไม่คีครับ 23,000 แรงกว่านิดนึง
効率よくいこう。
แรงกว่าประมาณ 3,000 ครับ อันนี้ระเบิดเกตหมื่นนับ ระเบิดเกตหมื่นก็แรงกว่าประมาณพันหน่อยๆ นะครับ
再構築。
เมื่อกี้มีหมื่น
効率よくいこう。再構築。
ระเบิดเกตไปอีกที อันนี้คี8,000ก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ
分条件は
โอเค เดี๋ยวรอดูตอนติดคีครับ
分解。分条件は揃った。
โคตรเกลียดท่านี้ของเสือเลยวะ
効率よくいこう。
<laughs> โคตรเกลียดมุมกล้องอ่ะ มันแพนมุมกล้องยากครับ ตีปกติก็พอๆกันครับ
効率よくいこう。条件は揃った。上昇。
เฮ้ยจะตายเอาผม โอเคมาดู
これが僕の真理だ。
รอบนี้คีหรือเปล่า 60,000 ครับ แรงกว่านิดหนึ่งครับ ไม่ได้เยอะมากว่ะผมว่า อันนี้เท่าไหร่ 4,000 แรงกว่าประมาณ 10% ครับ 11,000 เนี่ย แรงกว่าประมาณ 10% ครับทุกคน ระเบิดเกตเท่าไหร่ เนี่ย เมื่อกี้มันยังมี 9,000 อยู่นะ โอเค นะ แรงกว่าประมาณ 10% ณเลเวล 60 นะครับ
実験開始。
ณเลเวล 60 นะ ต้องบอกว่าณเลเวล 60 คือถ้าอาวุธยิ่งอัพไปเยอะๆเนี่ย cri rate มันเยอะครับ พอ cri rate เยอะเนี่ยอาจจะติด cri เยอะ damage รวมๆน่าจะแรงกว่า เพราะว่า ถ้าเราไปปั้น cri damage ดีๆเนี่ย ยังไงมันก็ติด cri บ่อยกว่าแล้วครับ ยังไงก็แรงกว่าครับ แต่ว่าณตอนเนี้ย 60% เนี่ย เอ้ยไม่ใช่เลเวล 60 เนี่ย ต่างกันประมาณ 10-15% ครับ ตีให้ไปแล้วกันนะ ระหว่างอาวุธตู้ถาวรกับอาวุธประจำตัวนะครับ ก็ใครมีตู้ถาวรหรือว่าใครจะเปิดประจำตัวคือถ้าใครมีเพชรนะ แนะนำยังไงก็เปิดประจำตัวก็ดีกว่าครับ แต่ถ้า ใครเอามาเล่นแทนก็ยังพอได้ครับ ก็ยังพอได้นะเลเวล 60 นะ ซึ่งผมว่าถ้าอัพไปถึงเลเวลประมาณ 8-90 เนี่ยอาจจะห่างกันประมาณ 10-30% ได้ครับ ตอนนี้มันยังห่างไม่เยอะนะ ประมาณ 10-15% นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming นะครับ เดี๋ยวผมมาลองอัพตัวนี้ดูนะ ว่าถ้าอัพไปสุดเนี่ย มันจะแรงกว่ากันเยอะมากไหมนะครับ คือตัวนี้ผมไม่อัพแล้วล่ะ ผมพอละ ผมหยุดก่อน ไอตัวนี้มันแรงกว่านะ เดี๋ยวพออัพ crit rate เนี่ย ไหนๆก็มาละอะ อัพไปเลย เดี๋ยวถ้า crit rate มันเยอะนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีโอกาสติด crit เยอะ ยังไงก็แรงกว่าครับ โอเค นี่เห็นไหมบวกเป็น 19% แล้วนะครับ ยังไงมันก็แรงกว่าครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ